คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาท32205 การพูดต่อหน้าประชุมชนของคุณครูณภัทร เฮงศิริ เรื่องการพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องการรู้จักให้และแบ่งปันคือความงามในสังคมมนุษย์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิชนกรอดเพชร เลขที่ 31 ชั้นม.5/9 ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ การให้หรือการแบ่งปันนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงวัตถุหรือสิ่งของเพียงอย่างเดียว แต่อาจหมายถึงการให้ความรู้ การแบ่งปัน การแชร์ทัศนคติต่างๆ การแสดงออกซึ่งความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดีด้วยการพูดจากันดีๆ แบ่งปันความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดีให้กัน ก็เป็นการให้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราช่วยเหลือหรือแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่น บางทีเรานั้นอาจจะคิดว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่มันนั้นอาจมีประโยชน์หรือมีคุณค่าทางจิตใจต่อชีวิตของคนคนหนึ่งได้เหมือนกัน เพราะเขานั้นอาจไม่เคยได้รับสิ่งนั้นเลย มันอาจทำให้พวกเขานั้นรู้สึกซาบซึ้ง และรู้สึกขอบคุณคนที่มอบให้กับพวกเขา การให้และการแบ่งปันนั้นเป็นการมองเห็นประโยชน์ต่อผู้อื่นมากกว่าตนเอง การให้นั้นมีหลายแบบ เช่น ให้สิ่งของที่ตนเองมี หรือให้ความรู้สึกที่เป็นความสุขต่อตนเองและมอบให้กับคนอื่น เพราะคนที่ให้มองว่ามันดีกว่าและเป็นประโยชน์มากกว่า หรือแม้กระทั่งการให้หรือการบริจาคชีวิต อวัยวะเพื่อรักษาอีกชีวิตหนึ่งไว้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ทุกข์ยากลำบากในสังคม การให้และการแบ่งปันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สังคมนั้นดำเนินต่อไปได้ เช่น เมื่อเกิดสภาวะน้ำท่วม ความแห้งแล้ง หรือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด เราสามารถช่วยเหลือผู้คนที่เจอกับสภาวะเหล่านี้ได้ โดยการให้สิ่งของที่เราพอจะช่วยเหลือได้ และสิ่งนั้นต้องไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วย หากเราไม่มีสิ่งของหรือเงินทองมากพอ เราก็สามารถให้กำลังใจหรือความรู้สึกดีๆให้กันและกัน เพื่อให้เขามีรอยยิ้มและมีแรงฮึดสู้กับสภาวะที่เจออยู่ก็ได้ค่ะ การให้หรือการแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ เพื่อได้รับสิ่งสิ่งนั้น และการให้บางสิ่งบางอย่างแก่ใครสักคน เรานั้นก็ต้องคิดดีแล้วว่าสิ่งที่ให้ไปมันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อคนที่เรามอบให้ อีกทั้งมันยังนำไปสู่ความสุขแก่บุคคลเหล่านั้นได้อีกด้วย ดิฉันมองว่าการให้เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขของคนในสังคม และยังช่วยสร้างความปรองดอง ความสามัคคี และมิตรภาพที่ดีงามต่อคนในสังคม ความสงบสุขหรือความสันติที่จะเกิดขึ้นได้ในสังคมนั้น ทั้งหมดต้องเกิดขึ้นจากคนในสังคม ร่วมมือร่วมใจกัน รู้จักการให้และการแบ่งปัน อยู่กันด้วยความเอื้ออาทร หวังดีต่อกันนั่นเอง หากเราอยู่ด้วยกันด้วยความขัดแย้ง ความแตกแยก ไม่รู้จักการให้อภัยกัน ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ สังคมก็จะเกิดความวุ่นวายตามไปด้วย สุดท้ายนี้ การให้และการแบ่งปันอย่างมีสติตามวาระ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา ดอกผลอันงดงามเหล่านั้นก็จะงอกเงยและสร้างคุณค่าให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ ช่วยเติมเต็มหลุมบ่อของความต่างในสังคม ส่งเสริมให้สังคมนั้นมีแต่ความสุข ความสงบ และความร่มเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ